นอกเหนือจากชุดเมนูของ insert bar ที่โปรแกรมได้เตรียมไว้แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะสร้าง insert bar ของคุณขึ้นมาใช้งานเองได้ โดยการคลิกที่เมนู Common แล้วเลือก Favorite Favorite ตรงนี้เขาจะมี insert bar ว่างๆ ไว้ให้คุณ และให้คุณ Customize หรือไปเลือกคำสั่งต่างๆ ที่คุณใช้งานนะคะ บ่อยๆ มาเก็บไว้ ในนี้เขาจะมีข้อความขึ้นว่า right click to customize your favorite object ก็คือให้คุณคลิกขวา แล้วเลือกคำสั่ง customize favorite เพื่อที่จะไปเลือกกลุ่มคำสั่งที่คุณต้องการใช้งานนะคะ มาใส่เก็บไว้ใน insert bar ที่ชื่อว่า favorite ยกตัวอย่างเช่นคำสั่งที่เราต้องใช้งานบ่อยๆ เช่นคำสั่งสร้าง hyperlink คำสั่งสร้าง email link คำสั่งสร้างตารางนะคะคำสั่งใส่รูปภาพคำสั่งใส่ rollover image หรือจะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการแทรกปลั๊กอินนะคะ คุณก็คลิกที่ชื่อของกลุ่มคำสั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม move เพื่อเลือกตัวรายการ Object ที่คุณเลือกจากทางซ้ายมาไว้ทางด้านขวามือ นี่คือรายชื่อของคำสั่งในการแทรก Object ต่างๆ ที่คุณเลือกได้แล้ว คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งได้โดยการคลิกที่ลูกศรนะคะ ลูกศร move ตรงนี้ก็คือเลื่อนตัวไอคอนขึ้นนะคะ ลูกศร down ก็คือเลื่อนลง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการใช้ คุณก็คลิกที่ปุ่ม remove เพื่อยกเลิกนะคะ ตัวนี้ออก จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มโอเค คุณจะเห็นว่าคุณจะมีตัวไอคอนคำสั่งในการแทรก Object ต่างๆ ปรากฏขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นคำสั่งที่คุณเลือกด้วยตัวคุณเองคุณจะกลับมาที่เมนูของ insert bar ที่ชื่อว่า Common เพื่อที่จะเริ่มต้นการใช้งานอื่นๆได้ค่ะ